So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยแปดสิบแปด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยแปดสิบแปด วันนี้ก็คือ แจมฟิล์ม ต้าห์อู๋ออฟโรด บอสเอินเอินและไดมอนด์จัดเต็มความสนุกใน One ฟินเวอร์ FanCon ค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ One ฟินเวอร์ FanCon งานนี้บอกเลยว่าฟินและสนุกสมชื่อจริงๆ เพราะศิลปินทุกคนใส่เต็มกันมากๆ จน fan club ได้รับความสุขกันไปแบบเต็มเปี่ยม งานนี้พี่ชมก็เลยได้ตามเก็บความสนุกและโมเมนต์ต่างๆ มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club และทีมงานทุกๆคน ที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้สนุกและได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะอย่างที่บอกไปว่างานนี้ทั้งฟินทั้งสนุกมีครบรส คู่แจมฟิล์มก็ทั้งฟินทั้งซึ้งและมีน้ำตา ส่วนคู่ของต้าห์อู๋ออฟโรดก็ฟินหนักมาก จนทำให้ fan club น้อยและสมองไหลกันเป็นแถวๆ ส่วนบอสเอินเอินไดมอนด์ก็ทั้งร้องทั้งเต้นและทำเวทีลุกเป็นไฟ ไม่แพ้กับพวกพี่ๆเลยล่ะคะคุณขาค่ะ ส่วนในคอนนี้จะสนุกและฟินกันขนาดไหนนั้น ตามพี่ชมไปดูกันได้เลยนะคะ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไปต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้เปลี่ยนแปลงไป
ฉันโกหกเธออันที่จริงอยากจะสนใจฉันได้เพลอได้ฝัน แต่ฉัน ไม่ตรง
ไปในท้องนภา ให้ไกลจนนอกสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ Here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจของใครมันนั้นล่องไป ที่ไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงเพลงใจ
แมวสักตัว แมวสักตัว เลี้ยงไม่ยาก
รักได้ไป รักได้ไป
จะหารักดีอยู่ไหน
เธอดูแลรักไป
โลก ขอบคุณครับ
แล้ว
โอ้ยดนตรี
แล้วกองเหมือนรู้ด้วยว่าเขาชอบทรงนี้
ตำแหน่งอะไรออฟโรดตำแหน่งอะไร
ครับ
ตำแหน่งอะไรฮะ
เขาบอกให้ตำแหน่งมันเป็นแมวเหมียวครับ
ไหนไหนไม่เชื่อไม่เชื่อเหมียวให้ดูทีหนึ่งดิ
เหมียวไปแล้วไงเมื่อกี้ไงด้วยรักและปลาทู
นี่นี่ถ้า ถ้าสมมติว่าเกาคางนี้คือแบบ คนละเสียงนะ
ลองลองลอง
แมวหรือไก่
ครับ
ไม่รู้ว่าแมวก็ขัดได้ด้วย
ครับนั่นแหละครับหน้าที่
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่ายังไม่หมด
ครับ
ครับ
เพียงเท่านี้
หัวโค้หัวโค้
โวโค
เต้นจนไมค์หลุด
โวโค
อ๋อผมจะขอร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
ไม่เมื่อวานเมื่อวานปล่อย
เมื่อวานหนักไปหน่อย
เมื่อวานทำไม่ได้ เออแต่ว่าจริงๆร้องได้
เอาเอาดิ รออยู่แหละ
แต่ไรไหม จากไม่เป็นสักพอ เธอหมดหัวใจ ประมาณนี้ ยังไม่หมด
ยังไม่
ยังไม่หมดครับผม
เมื่อกี้กว่าจะได้รับตัวเลยนะครับ
คุณเป็น main dance
เป็นมักเน่ด้วย
ใช่ครับ
เป็นมักเน่
เป็นมักเน่ ด้วย
main dance ไหน
บวกมักเน่ด้วย
เอาไม่เชื่อ music ไป
ความสามการที่ตาน้องเอ๋ยที่มาน้ำกับตาติดติดน้องอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ด
โอ้ โอ้ นักอย่างชอบ อย่าโกรธผมพี่เขาเลือกเพลงมาเลย
อยากชอบเลยอะ ชอบ สานะครับตำแหน่ง โหมันก็มาซะใหญ่ขนาดนี้เลยผมก็อยาก ตำแหน่งมักเน่นะคะ เป็น
น้องเล็ก
เรียกว่าน้องแจมแจมก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้ากล้ากล้ามากเรียกตัวเองว่าน้อง
เรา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 ไม่ได้สลับกันใช่ไหมพี่
อะไรนะ ฮะ
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหม
อ๋อไม่ได้สลับไม่ได้สลับ
อ๋อคือ
อันอันนี้ตามความรับผิดชอบครับ
อ่าได้เลย
เอิญ
เดี๋ยวไอ้ไอ้อันนี้คือด่า
เอิญ
ไม่ไม่ตามสคริปต์ตามสคริปต์
อ๋อ
พี่ฟิล์ม
เป็นดู
ผมอยากรู้
ไฮโซ โบโบใหญ่มากยาวมากด้วยโบ โชว์
พี่บทที่ผมได้รับเวลาเล่นละครอ่ะผมก็เป็นคนจนมาเยอะแล้ว
อ่า โชว์ขอร้องขอขอ
ผมขอเป็นเป็นคุณชายบ้างในครั้งเนี้ย
ผู้ดี แปลว่าโชว์เป็น
อะไรนะ
แปลว่าโชว์
ก็ครับผม <laughs> ตะกุกตะกักไปหมดแล้วนะ นั่นแหละขอมาเป็นทีมคุณชายบ้างมาผูกโบใหญ่ๆให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วก็ให้ทุกคนมาเป็นเจ้าหญิงของผมแล้วกัน
เจี๊ยบเลยอ่ะ
เจี๊ยบอ่ะ
มันมันก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้อายุเท่ากันยิ่งเซ็กซี่เลย ล่าสุดอะไรนะที่มีอะไรอ่า แล้วเดี๋ยวนะอยากรู้ใครเป็นสปอตไลท์ให้
แล้วแล้วเสื้อ ไปอยู่ข้างล่าง
เออ
เออแล้วพอพี่ฟิล์มเห็นแล้วเขาก็เอาไปทำตามเนี่ย
เออ
ผมรอพี่สองคนอยู่
ไม่คือคือคือเสื้อไดมอนด์มันหล่นมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็จะค่อยๆขึ้นมา
ตาม โซเชียลมีเดียก็จะรู้ว่าผมมาชอบ hot toy
ครับ
จะมีตัวหนึ่ง ที่ผมแบบชอบมาก
กันดั้ม
ครับ
ดูผิดคนดูผิดช่อง
ดูช่องเหรออันนี้ดูช่องตัวเองครับ
ดูผิดช่อง
อันนั้นดูดูช่องตัวเองครับ
เปิดได้ยินดี
อะไรเนี่ยไม่ใช่
อ่ะมาทีมอะไรทีมอะไรอ่ะ
มาใน
ทีมอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดออกมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า ยังไม่ได้ใจทีมงอน
คุณจะดึงคุณจะดึงถึงพรุ่งนี้เช้าด้วย
เขาบอกเขาไม่รีบไงอ่ะไปเลยน้องๆมาน้องๆมา
บอล
ผมกะว่าจะไม่ตลกนะเนี่ยวันนี้
มันเป็นทุกวันเหรอ
โอ้วันนี้จะล้มอีกไหมพี่
เล่นเล่นเสร็จกี่โมงเล่นพี่ด้วยนะ
กะจะไม่ตลก ใช่ไหม
เมื่อยเมื่อยแล้วใช่ไหม
เขาไม่ได้ล้มแบบนั้น
เขาล้มยังไง
เขาล้มแบบซิกแพคเปิดด้วยนะ
โอ้
ก็ผม
แล้วรู้ป่ะ พี่
เจอแน่นอนครับ
มันจะเสียยังไงอ่ะดูดิ ไม่เสียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ hairpiece ร่วงเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้ดีว่าผมสั้นไม่ต้องใส่ hairpiece
เออ ก็จะบอกว่าไม่เสียทรงไงดูดิ เห็นปะ แข็งขนาดนี้
สรุปสรุปเราเรามาใน character ไหนครับ
ผมก็ออกมาแนวแบบว่า biker ช่วงนี้ขับบิ๊กไบค์ครับพี่
อ๋อ
เธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอย
อย่าปล่อยให้เธอลอย
เธอมาตั้งนานแล้ว เขาจะเพียงฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วเธอรู้ตัวดีเมื่อไร
ไว้ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเธอโปรดเปลี่ยนไปเธอกับเรื่องราวที่เธอ right now ยังคิดถึงเธอทุกเวลามีแต่แค่น้ำตาและผมจะ
ออกไปไกล ออกไปไกล นี่ไม่ใช่สวรรค์บ้านเธอ
บอกได้บอกได้
เอาบอกได้
จะไปเรียนต่อนะคะ
ใช่
ก็
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ขึ้น stage แล้วก็ perform ให้คนได้ดูแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ ผมจะเต็มที่แล้วก็ทำผลงานให้ทุกคน ได้ดูในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในทุกๆครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ
เก่งมากเก่งมากเก่ง
แต่ต้องบอกเลยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับที่สุดๆกับโชว์นี้
เฮ้ย เนี่ยนะนี่พี่ไม่อ่านพี่ไม่โชว์มา ใช่ไหมครับ
สองแมวเล่นกันอยู่ อะไรวะ เออเล่นกันสองคนอ่ะ
พี่พี่สองคนครับ เออ เออเขาให้กลับบ้านแล้ว
เขายังอินอยู่
ลุกไปแล้วลุกแล้วมาแล้วมาแล้วมามามา
เหมาะกับคนเลือกเลยครับ
ใครดี อันนี้แล้วกัน
วิอยากได้สีนี้อยู่แล้วเพราะเป็นสีของไดโน่
อ่า
และสีครับ
เรามาเปิดทีละคนนะอ่าทีละคนกัน
อ่ะ
เริ่มจากเราก่อนว่าจะได้อุปกรณ์อะไร
พี่เป็นคนที่ลุ้นอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้
ขอให้คนเราชนกัน
นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ย อะไร ผมได้เข็มฉีดยา โอ้โห ถ้าวันนั้นไม่อยู่กับผมนะ
ครับ
ผมคงไม่โดน และพี่
คือตอนนี้พูดอะไรไปกูก็แพ้โอ้โห
และพี่แจมได้บัวรดน้ำช้างน้อย
พี่แจมชอบแกนดั้มไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โห
ไม่ไม่เต็มไม่เต็ม
คุณคุณไปเรียกนี้ คุณเปอร์เซ็นต์
เราไม่แอบใส่ ให้มันหยดหยดพอ สู้เขาสู้เขาพี่พี่สู้เขา พี่พี่สู้เขา พี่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 
เฮ้ยไหนนะ
วาสนา
ว่าแบบสองคนมาเจอกันอย่างนี้เหรอ
ถ้าบุพเพสันนิวาสอาจจะเป็นเหมือนช่องสาม
ไม่ไม่
พูดอ๋อพูด
พูดพูด
มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า
อ่า
มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เดี๋ยวผมพูดเร็วๆแล้วกันเรื่องราวมีอยู่ว่า
มันก็เร็วเกิน
พี่ มีเงินให้ผมสักเจ็ดแสนละ
เอาไปจ่ายค่าปรับเหรอ
ไม่จ่ายค่าปรับเดี๋ยวพูดเลยเอาเป็นว่าอีกไม่นาน
มันพูดอะไรบ้าง พูดให้แฟนๆได้ฟังหน่อยที่มันสามารถพูดได้
ก็จริงๆอยากจะบอกว่าเออซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราสองคนทั้งสองคนโตขึ้น
ใช่
ใช่เป็นการทำงานที่เออมันมันมันคือนี่แหละคือความแบบการถ่ายละครการถ่ายซีรีส์การถ่าย
ครับ
คือการแสดง แบบรู้สึกว่าการที่เขาคือเราเราโตขึ้นเราได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากผู้กำกับเรียนรู้หลายๆอย่างจากทีมงานเรียนรู้หลายๆอย่างจากประสบการณ์หลายๆอย่างของทุกคนทำให้พวกเราทั้งสองคนรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้คือแบบเรายังไม่รู้อะไรอีกเยอะมากๆแล้วก็มามาเติมเต็มในสิ่งที่พวกเราแบบ ยังไม่รู้นะครับผมก็ฝาก ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราเนี่ยยังใหม่มากๆการ
แล้วแล้ว
ก็เต็มที่มากๆด้วย
มันทำให้ความสัมพันธ์ของเรา รักกัน
คือยังไงครับ คุณต้าห์อู๋
พูดเลยต้องพูดแล้ว
คือยังไงครับน้อง เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
อย่านะ
ไม่ผมผมล้อ fan club เล่นเฉย
ยังไงยังไง
ๆคือกองนี้ค่อนข้างจะซีเรียส
ครับ
ครั้งที่แล้วเราเคยบอกว่าเอ้ยอ่าผิดเสร็จครั้งนี้คือต้องบอกว่า it's all character
อืม
it's all actor
นี่นี่นี่ในละครนี่แบบนี้เลยนะ
ฮะยิ่งกว่านี้
นี่หรือยิ่งกว่านี้อีก
โทรไปถามโปรดิวเซอร์มาแล้ว
ขอร้องว่าเปลี่ยนเรื่อง
อ่ะ
เปลี่ยนใจครับ
พูดถึงเราสองคนแล้วถามผมถึงพี่
พี่สองคนบ้างดีกว่า
พี่ปีบ้างดีกว่าอัปเดตยังไงบ้างครับช่วงนี้
เห็นไหมล่ะพี่ก็พูดไม่ได้
เราต้องให้เราต้องให้เขาฟังทั้งหมดก่อน
แต่ผมเห็นคุณนะ
ครับ
เวิร์กช็อปอ่ะ
เวิร์กช็อปเรื่องอะไรเดี๋ยว
เขาไปดูคุณอยู่
อ๋อเรื่องก็มีมีเรื่องนี้ที่ทุกคนยังไม่รู้อ่ะที่มันตะวันรอนอ่ะ
ใครเป็นพระเอกวะ
พระเอกไม่รู้ว่าตัวเองเล่นเหมัน
เขาแกล้งไม่รู้เขาเขาไม่รู้ไม่รู้เขาบอกไม่รู้
เออ
เรา นั่นแหละ
ฝากละครเลย
ฝากฝากด้วยครับก็ละครที่ทุกคนรู้นะครับผมก็
ใครเป็นพระเอกวะ
แล้วก็
อีกเรื่องนึง
มีอะไรอีกนะ
คนเขารู้หมดแล้ว
ไม่ใช่อีกเรื่องอ๋ออีกเรื่องนึงก็รู้แล้วเหรอรู้เหรอ
รู้ยัง
รู้แล้วเหรอ
อะไรนะ ไม่ได้ยิน รู้แล้วรู้
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อ่ะแล้วของพี่ปี
อ่ะแล้วของพี่ปีล่ะ
ไม่ให้เขาพูดเลยเหรอ
เรื่องเรื่องเรื่องอะไร
เรื่องอะไรหนึ่งสองสาม
เรื่องอะไรนะ
มีอ่ะวิมานสีทองเพิ่งจบไป
อ่า
ครับถ่ายทำไปแล้วคือเกม
สองพันสิบสี่
นะอะไรวะ
ครับขอร้องเถอะครับเรื่องขับกี่โมง
อ่ะต่อ
ไม่เผื่อทุกคนไม่อยากรู้แล้วก็มีมีเกมรักปาฏิหาริย์นะครับกำลังเริ่มถ่ายทำไปแล้วแล้วก็แม่หยัวจะเริ่มถ่ายทำกลางปีนี้ ครับแล้วก็ผลงานอื่นก็รอติดตาม
ความยักษ์ความยักษ์
ความยักษ์อย่างแน่นอน
เราติดตาม
ค่ะตอนโชว์ของต้าห์อู๋ออฟโรดในเพลงพูดไม่คิดคือทำให้ฉันอึ้งและทำถึงมาก เพราะมันเป็นโชว์กึ่ง musical มีร้องเพลงมีพูดคุย มีทะเลาะมีง้อมีงอนกันไปมา อย่างกับเวลาคนเป็นแฟนกันก็งอนกันยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน คือทุกจังหวะมันดีไปหมดเลย อย่างช็อตนี้คือทำให้ fan club กรี๊ดกราดกันทั้งฮอลกันเลยทีเดียว แล้วไหนจะช็อตนี้อีกพวกเขาเอาหน้าเข้าใกล้กันมาก ใกล้จนจมูกของพวกเขาชนกันเลยล่ะค่ะทุกคน คือช็อตนี้สาววายจะต้องสมองไหลกันยกฮอแบบชัวร์ๆเพราะทีมหน้าจอก็คิดไปตามๆกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นโชว์ที่ดูยังไงก็แฟนว่าไหมคะทุกคน ค่ะแล้วยิ่งตอนที่ต้าอู่ตามง้อเจ้าแมวน้อยคือฟินมาก
เอาใหม่ เดี๋ยว
ครับ
เมื่อกี้พี่ทำของของของ costume กระเด็นไปเลยอ่ะ
อะไรเกิดขึ้น อ๋อของ costume หาย
พันบาทพอดี
โถโถโถคืองอนยังไงให้คนเขารู้ว่างอนนะครับลูกแต่แมวน้อยงอนไปงอนมากลับโดนไดโนเสาร์ตะปบหมับเขาให้ซะงั้นเออวิธีนี้ได้ผลดีเนาะจากที่งอนงอนอยู่ก็หายงอนเป็นปลิดทิ้งกันเลยทีเดียวค่ะจากที่เขินตัวบิดกับโมเมนต์ของต้าห์อู๋ออฟโรดกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าในคอนนี้มีความสนุกอะไรกันอีกบ้างไปดูกันต่อได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ก็เป็นเพลงผู้ไม่คิด
ผู้ไม่คิดใช่ครับก็ถ้าใครที่เคยฟังนะครับผมก็เหมือนตามเรื่องเรื่องราว story
มันของใคร
ฮะ
ของใคร
ก็เหมือนหยิบเรื่องเรื่องราวของชีวิตนะครับผม
ของใคร
ของของเราก็ได้ ได้ คือ จะโชว์แบบไหน
แบบตอนพี่เลย
อุ้ยไม่เป็นไรไป อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอชมนะผมโชว์ของพี่แจมพี่ฟิล์มกันเลย
ขอเสียงพี่แจมพี่ฟิล์มด้วยครับ
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณที่ตั้งแต่พูดคุณชายจนมาถึง Law of Attraction เราไปงานด้วยกันมาเยอะมากนะ ไปต่างประเทศด้วยกันผมไม่รู้ว่าผม จะได้ไปกับใครแบบนี้หรือเปล่าเลย อันนี้พูดจริงๆเลย ผมใจหายมากที่ต่างต่างคนก็ต่างแบบแยกไปเติบโตเนาะเราก็ต้องไปถ่ายละคร เรื่องอื่นๆอีกบทบาทอื่นๆอีก
แต่
แต่ว่า
เราไม่ได้หายจากกันไปไหนเพราะว่าสุดท้ายเราช่องวันสามสิบเอ็ดไง
ใช่
เราไม่เจอกันเราเรายังมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ครับ ก็ผมก็เชื่อกันเลยพี่ว่าสักวันหนึ่ง ยังไงเราก็วนกลับมาทำงานด้วยกันอยู่ดี
ใช่
ขอบคุณขอบคุณมาก
มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่เชื่อว่าใครหลายๆคนในที่นี้ก็รู้สึกเหมือนกับเรานะครับแต่ว่า ยังไงทุกคนก็ต้องมีทางของตัวเองเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาทั้งหมดเราอยาก ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านคู่บ้านเดียว ไม่ว่าจะบ้านไหนก็ตามอยากขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบว่าอยากขอบคุณจากใจจริงๆว่า ขอบคุณที่คอย สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนรวมถึงน้องๆทั้งห้าคนที่อยู่ฝั่งเวทีด้วย เรารู้สึกว่า ถ้าหากขาด พวกคุณทุกคนพวกเราก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่า วันนี้พวกเรา ทั้งสองคนจะ มอบความสุขกับโชว์นี้กับทุกคนก่อนกลับบ้านนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรา เรายังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่อยากมอบให้กับทุกๆคน แต่ว่าเรา ขอร้องกับน้องๆใช่เราจะขอเชิญน้องๆอีกห้าคนนี้เลย
เพราะถ้าเราร้องกัน เอาไปร้องไห้แทนเขาซะแล้วเอามา กอดกันกอดกัน
มามามา
โอ้
เออรู้ว่าแบบมัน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 ก็เป็นอย่างนี้แหละแค่จะบอกว่า อย่างที่บอกว่า เส้นทางเส้นทางพอมันมีเพื่อนร่วมทางมาแล้วมันถึงจุดที่ต้องแยกกันไม่ได้แปลว่าเราจะจากกันแล้วสุดท้ายแล้วเรายังอยู่ในความทรงจำถนนเส้นนั้นเวลาที่เราเดินมาด้วยกัน มันก็ยังคงเป็นพวกเราอยู่ การเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นพวกเรา แต่เชื่อว่าเราทุกคนจะยังเติบโตต่อไปข้างหน้าในแต่ละเส้นทางของแต่ละคน ก็วันนี้พวกเราดีใจมากๆที่ได้เห็น fan club ทุกคนยังไงก็ฝาก support เส้นทางต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสดีๆสักวันหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกแน่นอน
ใช่ครับ พี่เชื่อว่ามีพี่เชื่อว่ามี
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรามีร่วมกันวันนี้คือความทรงจำด้วย
พี่เชื่อว่ามีนะ
โคตรมีความสุข
ที่สำคัญคือเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้ว
พร้อมแล้วมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามแชะช็อตที่สองหนึ่งสองสามแชะสวยครับ นี่ หนึ่งมองกล้องด้วยนะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะโอเคสวยครับ ตอนนี้ทีมยื่นกระเป๋าเลยนะ
มาก support ต้าห์อู๋ตลอดเลยน่ารักมาก สองสามแชะหนึ่งสองแชะหนึ่งไม่มีแฟนเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเทคนิคเทคนิคเทคนิค จากคุณเจ้ไปโซฟอสคืออะไรก่อนงงมาก อ่ะเชิญ ไดมอนด์ไดมอนด์
อ่ะ
อ่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้คงไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราได้เจอกัน เพราะตรงนี้หลาย ๆ คนก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
ใช่
ครับ
ใช่
ยังไงก็ฝาก support พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนกลับไปแบบมีความสุขนะครับ
กลับบ้านกันดีๆนะครับ
ถ้าคอนเสิร์ตพวกเราสนุกก็บอกต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ทานข้าวด้วยนะครับ เดินทางกลับปลอดภัยนะครับ
บ๊ายบาย
Have a good night. บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย จ้า
โอเคค่ะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสนุกและฟินกันไหมคะ คอนนี้เป็นคอนที่ครบรสจริงๆเนาะหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับสิ่งที่พี่ชมนำมาฝากกันนะคะ ค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความสนุกความฟินจากคอนเสิร์ต One ฟินเวอร์ FanCon มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ